ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีๆน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแห้งขาว Hsai Mork Hom โกโก้กูก้นกูติกูตั้งตะโมตั้งเซงค่ะ เมื่อในเป็นวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดในตอนในเตออนปีๆน้องๆเฮาคากว่าต้วยเงาลายปังต่อปังล่องอีกนึงไหนค่ะนะอันนี้ก็เตเลยว่าเป็นตีในเมืองใต้ปยก็ตีในเมืองคมตุ่มป้าวันไหนค่ะออ ออนดาวสุดในเฮาคาเตออนพี่น้องคากว่าถ่อมต้วยตีตั้งปอดเก้งตุงอีนึงค่ะเนาะปลิกเหซึกมานเฮปันก้นเมืองเก้งตุงจัดเฮ็ดปังต่อปังล่องในค่ะออไว้เสกองเสียซึกมานยึดอาณาจึงเมืองมามีข้าวตั้งปากวันปลายในตั้งใจปันขว้างจัดปางต่อปางล่องตีในเอิงกาดฟ้าเอิงย่างเก๋งเอิงเมืองลัง เอิงกาดเต่าเอิงวัดเซ้าเอิงกาดท้ายได้ตั้งเอิงลอยลงเจ้าในค่ะ ก้นเมืองก้นหนุ่มกว่าต่อเลนเกินคอนกูวันว่าจังไหน ก้นเก้งตรงก้อนนึงค่ะเนาะลานเนว่า เย่และตั้งซึ่งมานคมกันตั้งผู้ก้อนเอิงเสียวและเปิดปังต่อปังล่องจอมปังป้อยเหมือนจังหนังป้อยคืนทาดป้อยเล่งหลงตีนึงเย้าตีนึงเอิงนึงเย้าเอิงนึงปั่นปดกันกว่าจังนั้นค่ะย่ำเหลียวปังต่อปังล่องในนำหนาคายาวในเจอเว้งเก้งตุงว่าไหน ลองในเฮ็ดให้ไอเกี้ยงตั้งยามก้นเมืองก้นหนุ่มลู่เสมกาเฮ็ดให้นาหอตาเฮิรนแตกยาย ป้อว่าปังล่องเหลืองยามอกำกอเตน้ำก้นเมืองก้นเลืองกอเตน้ำมา เหลือแห้งนะคะอ๋อก้นเมืองเก้งตรงอ่อนกันป้องข้างนะคะ ก้นเก้งตรงลันเนว่าปังต่อล่องในเกินว่าเกินขยาวนะคะว่านะแทงฝ่ายนึงก็หนังเฮอก้นหนุ่มก้นเมืองป้อเตอำสนใจการเมืองตาเตสารคาดต่อของสีซึกนั่นก็เปิงนึงในเส จังปล่อยปังต่อปังล่องวันไหนค่ะ ก้นหนุ่มตีเก้งตรงก็ลันเนติลันเนว่าลันเนติพดได้ฮอกว่าย้อนซึกมันเขาฮู้ว่าใต้ในเพราะว่าเอาปังต่อล่องปล่อยปันเขาก็เขาเตอำสนใจการว่านการเมืองในเส เตอำลุงมาสารคัดแข่งตาก้อมในแลเขาเอาปังต่อปังล่องในปล่อยปันก้นเลนวันไหนคะในปังต่อปังล่องนั่นเตมีเหมือนจังหนังว่าพ่ายกิ้วพ่าย ไหม้พ่ายเจมากิงร้อยสามสิบหกเมืองหลงรอยก็เรียกกองกินแลตั้งเลนต่อล่องอะไรอันปังต่อไก่เจ้าในกอป้าในค่ะออ อ๋อค่ะข้อมูลอันในสื่อข่าวเพิ่นได้ฮอกออกไว้กำในเฮาค่ะได้กอดด้วยเงาลายที่ในเมืองคมตุ่มอีกนึงในค่ะนะมันป้องว่าหลายๆตีค่ะเนาะของสีซึ่งมันปันขว้างเฮ็ดปังต่อล่องในเมืองคมตุ่มว่าไหนค่ะอ๋อ นางเฮอก้นเมืองบ่ได้อำสนใจการว่านการเมืองแล แลตาตับซึกยึดอำนาจจึงเมืองป้อเตอ่องมันเข้มแลบนั่นของสีซึกมานปั่นขว้างให้ก้นเมืองอันอยู่สร้างกินเศร้าจอมวันนองหน้าปังโตตั้งเมืองโฮมตุ้มเฮ็ดปังต่อปังล่องว่าไหน ของสีซึ่งมานปันขว้างเฮ็ดปังต่อปังล่องในเป็นตีในเติงป่าเก๋อเติงมะโก้ยเติงเว้งเหลือมันตะเลเติงแจแก้งเติงเอราวดีโฮมป้าตั้งในแจเมืองงะหลายปื้นตีอยู่ลองเฮ็ดปังต่อปังล่องในกอของสีซึกมานใจเอาคออ้างว่าหาเงินกองกลางตานาวานในเสียวและอำว่ากลางคืนกลางวันปั่นขว้างเฮ็ดร้อนๆแล้วๆในอ้อ ก้นเมืองในเจเวงมาโกเป็นเติ้งเอราวดีก็นึงลัดเนตีสื่อข่าวว่าก้นอันเฮ็ดเจ้าแต่งปังต่อปังล่องในและใส่เงินกาขอนมันตีฝ่ายอุปเปิงวานกาขอนมันกอและใส่กูวันวานนึงและวานนึงอ่ำเหมือนกันเพราะว่าเป็นวานอัน อันมีก้นน้ำป้อในจึงขอนมันก็ได้เลยใส่แห้งแน่เนาะป้อเป็นย่ามกลางค่ำกลางคืนในฝ่ายอุปเปิงเขาซึ่งในก็กว่าต่อกะล่องจ้อมอ่ำมีปลีก็ไหลฮัดติ้งเยาปางต่อปางล่องในในอำว่ากลางคืน อำว่ากลางวันเล่นเลยโกขิงโกข้าวในอ๋อ ก้นวันเขาก็ก็เปิดอำมีการตัดเฮ็ดแล อำต่อล่องเสตาก็อ่อนกันกว่าต้วยอยู่นะคะอ๋อปางต่อล่องในแต่เปิดเผยมาเมื่อในเลินแอปเปิลเลินทนที่สี่ป่นมาในว่าจังไหน เมื่อในเลือนทนที่สองปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นก็หนังหือก้นเมืองป้อเตอำสนใจการวันการเมืองการนาเฮิรนตาเย่ เจ้าในค่ะเนาะกินยา เมื่อเมื่อเลือนทนที่สองนั่นก็ในหนังหือก้นเมืองป้อเต อำสนใจการวันการเมืองการนาหอตาเฮิรนเสกินยากินผินนาเฮิรนแตกยายพินหม้อกันให้ฟิงยามก้นรูแล หาปึงอิงซึ่งมันในเสซึ่งมัน ก็ปันขว้างให้เฮ็ดปังต่อปังล่องวันไหนค่ะ ไว้ตับซื้อยึดอาณาจึงเมืองม้าก้นเมืองโกจันทานโตตั้งเมืองโฮมตุมในกลางใจลอยไล่กัดเย็นเสสารคาทาเฮาแห้งๆอยู่ก้นหับท่ามการฝ่ายป้ายอยู่หลีหับท่ามการฝ่ายป้ายปิงยาแลห้องการลงปองจึงกูห้องการกออ่อนกันต้งหนึ่งเข้าป้านใน ซี ดี เอ็ม ซี สารคัดตับซึกมานยึดอำนาจจึงเมืองเหมือนกันนะคะจอมหนังฝ่ายด้วยล้อมก้นตกคอการเมือง เอ เอ พี พี ปืนเผาเมื่อวันที่สิบแปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นแต่ไว้ซึกมันยึดอำนาจจึงเมืองยาวในซึกมันคาแหมก้นเมืองมีแปดปากปลายอันถูกยัดติงยอบมีหาเหงปลายว่าจังไหนค่ะข้อมูลอันในเลยปึงอิงอามาตีห้องการข่าว ไต้ฟรีดอมออกไว้ว่าไหนคะอ๋อ อ๋อค่ะพี่ๆน้องๆเฮาค่ะอันนี้ก็เป็นปอดอ่อนตอนนึงเกี่ยวกับเลลองปางต่อปางล่องไหนค่ะนะเกี่ยวกับเลลองปางต่อปางล่องในเนาะเมื่อปองนึงในข้าว Hsai Mork Hom ไล หางแฮนข้อมูลมาปอกนึงค่ะเอาว่าปางต่อปางล่องในมันเตเฮ็ดให้ตุ้มเตอตอนตาโตเฮาจึงหือตุ้มเตอตอนตาป้าอยู่หลีเฮาคาจึงหือไหนค่ะเนาะเมื่อหนังปีๆน้องๆเฮาคาที่อันมีลูกมีล่างค่ะเนาะเป็นก้นหนุ่มตึกเตใหญ่ขึ้นมานั่นบ่เป็นไรในในเฮาคาโดไลทิ้งเขาไฮไลท์ไหนค่ะว่านะเพราะว่าอำทิ้งไฮไลท์เนี่ยมันจะเมื่อเตๆมันแต่ก็กว่าเลนปังต่อปังล่องให้หน่อยค่ะเพราะว่าเลนปังต่อปังล่องย่ออันที่เตจ้อมาในก็อ่าเตติจับลาวค่ะเนาะเตไลใจกินเหล้ามาอ่าโหลดเล่นยามาเฮ็ดก็ได้ก็อำลีมาไหลจังไหนคะมันเตจางเป็นจังไหนมาปยอก็บางก็ในประวัติล่องซุ่มล่องซุ่มย่อมใจค่ะย่อก็เฮ็ดให้ลูกอ่อนแน่เป็นก้นดีใจจ้าใจ ลีเป็นก้นดีหมอหมออยู่ห้างก้อยเฮ็ดจังนั้นค่ะอยู่ห้างก้อยเฮาก็แค่ลาดต่อภัยว่าสังว่าจังได๋เนี่ยเนาะเป็นก้นมีอคติเป็นกว่าจังนั้นนะคะกำนั้นแลภายที่มีลูกอ่อนตึกใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็แค่นต่อฟังนำๆไหนเนาะอย่าไปปันข่าวกว่าเล่น การต่อการล่องนะคะมังจื้อมังก้อเนี่ยก็เตจับตั้งยาเหมือนเจิงว่า อ่าเพราะว่าต่อร่องเมื่อก็เลขเนาะมันอยู่ในตรงวงจังนั้นนำใจค่ะป้อก็ใหญ่มาเนี่ยก็เตจังมีตั้งยามติดจับมามันก็ในถึงขั้นเหมือนหนังว่าหมอหลักหมอโจรหมอหลักมีขี้หลักหมอหลักจังนั้นค่ะเนาะหลักจึ๊กๆจอกๆค่ะหลักเมียวๆค่ะเนี่ยติมีตั้งยามจังนั้นมาเนี่ยค่ะอ๋อ อันในตอนนึงค่ะนะเฮียวและเปิ้นก็ลาดไว้ว่าการต่อการล่องในมันอำเฮ็ดให้เฮาค่ะเป็นก้นสะเทไลมันตื้นว่าอำเฮ็ดให้เฮาค่ะเป็นก้นมีเนี่ยค่ะนะเมื่อเหลียวในเลือเซปังต่อปังล่องตีอันเฮาค่ะหันในปื้นตีว่าเฮาจังไหนย่ำใจค่ะ การต่อรองตีเหนือออนไลน์เนี่ยจังได๋ก็มันมีมาค่ะเนาะเมื่อวันนั้นเนี่ยมันมีคนที่อันเปิ้นคุมโปรแกรมเมอร์นั่นนะเปิ้นออกมาลาดว่าโอ้ป้อสูเตต่อรองเหนือออนไลน์ในแต่สู่อย่าไปว่นว่าสู่เตไลนั่นน่ะเมื่อเตๆมันแต่ก็เปิ้นเตเฮ็ดแกงปันเฮาไลเหเพราะว่ามันหึงกว่าเย้าเนี่ยก็เตซุ่มๆดิกๆป้อเมื่อเตๆมันเฮาไลมันจะเฮาก็เตแค่ใส่น้ำใส่น้ำมาป้อมือเฮาคาใส่น้ำมาเฮาคาถอยถอนโตมแล้วค่ะเฮาก็ได้ซุ่มๆดิกๆเตจังเป็นเฮ็ดจังไหนเนี่ยค่ะการต่อรองเนี่ยอำเฮ็ดให้ก้นมักมีแลๆอำเฮ็ดให้พ่อจัดปันก้นหังหลีมาเนี่ยค่ะอ๋อค่ะยินจมกูก็ที่รับถอมปันแห้งค่ะย้อนให้พี่น้องค่ะอยู่ได้กินหวานและรอดเพกันเสกัมค่ะเนาะเหมือนสงค่ะ